สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแบ่งปันวิธีการกุ้นคอเสื้อและวงแขนเสื้อ ตะเข็บวงแขนเสื้อและคอเสื้อจะใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ ใช้ได้ทั้งเป็นด้านนอกและด้านในค่ะ ถ้าหากว่าผ้าที่ใช้เป็นผ้าลาย ก็จะเป็นการตกแต่งชิ้นงานเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ ผ้าที่ใช้จะเป็นผ้าทางขวาง เวลาที่เราพับตะเข็บผ้าให้เราพับผ้าเหลื่อมกันนะคะ พอถึงช่วงโค้งของวงแขนเสื้อ ริมของผ้าสันทบที่เราพับไว้ จะต้องวางราบไปตามแนวของวงแขนเสื้อ ส่วนปลายที่เหลือเราจะค่อยๆขยับเข้าไปค่ะ ค่อยๆโค้งปรับมุมของวงแขนเสื้อนะคะ แล้วเราก็เดินกดทับริมหนึ่งเส้นค่ะ เส้นนี้เราจะเอาไว้สำหรับเดินไม่ให้ปลายตะเข็บพลิกกลับมาค่ะ วงแขนเสื้อพอเราตัดตะเข็บเหลือน้อย เราไม่ต้องขีบวงแขนเสื้อนะคะ เทคนิคนี้จะเหมือนกันกับเวลาที่เราเย็บเสื้อคอปาดหรือเสื้อคอกลมค่ะ แล้วนำไปรีดค่ะ เวลาที่เรารีดเราจะต้องใช้ปลายเตารีดทับๆนะคะ อย่ารีดไถวงแขนเสื้อจะยืดค่ะ เรียบร้อยค่ะ วงแขนเสื้อหนึ่งข้างชิ้นต่อมาเราจะมากุ้นวงคอเสื้อ คอเสื้อจะเป็นเสื้อคอแหลม เวลาที่เราพับสันทบผ้าเหมือนกันกับวงแขนเสื้อค่ะ เราจะต้องเหลือตะเข็บไว้เย็บริมผ้าให้น้อยที่สุดค่ะ เวลาที่เราพลิกกลับตะเข็บออกมาแล้ว รอยตะเข็บที่เราเดินกดทับจะไม่หนา เวลาที่เรารีดตะเข็บผ้าเสื้อจะไม่เป็นรอยค่ะ ติ๊กกึ่งกลางคอเสื้อไว้ค่ะ ด้ายที่เดินเราจะต้องปรับด้ายเดินให้ถี่ๆนะคะ เวลาที่เราทำงานเกี่ยวกับมุมผ้า ที่เราจะต้องขีบบาก ตรงส่วนนั้นเราจะต้องปรับปีเข็มด้ายให้ถี่ขึ้นค่ะจับสองด้านให้เท่ากันนะคะ พอเราได้เนื้อผ้าเรียบแล้ว ย้ำตะเข็บค่ะตะเข็บกึ่งกลางที่เราต่อ เราจะต้องแบตะเข็บออกนะคะ เวลาที่เราพลิกกลับออกมาแล้ว ตะเข็บจะไม่หนาค่ะ อย่าลืมนะคะ เวลาที่เราเดินมุมผ้า เราจะต้องปรับด้ายเดินให้ถี่ค่ะเคล็ดลับในการบากผ้า การบากผ้าเราจะต้องปรับ บากที่เป็นเส้นเฉียงนะคะ เราอย่าตัดเป็นเส้นตรงค่ะ เวลาที่เรากลับมาเป็นมุมแล้ว ตะเข็บผ้าจะไม่เรียบเท่าที่เราบากเป็นเฉียงค่ะ ลองปรับไปนำใช้ดูนะคะเวลาที่เราทำคอเสื้อ ไม่แนะนำให้ทำไปแล้วรีดไปนะคะ เราจะต้องทำคอเสื้อให้เรียบร้อยแล้วค่อยรีดทีเดียวค่ะ แผ่นด้านล่างเราจะต้องจับให้เรียบนะคะใช้นิ้วชี้เกลี่ยผ้าด้านล่างค่ะเวลาที่เย็บออกมาแล้ว ตะเข็บคอเสื้อจะไม่ย่นค่ะเรียบร้อยค่ะ คอเสื้อ เราจะกุ้นวงแขนเสื้ออีกข้างหนึ่งค่ะ จับริมผ้าสันทบให้เป็นแนวเดียวกันกับรอยโค้งของวงแขน เสื้อจะเป็นเสื้อต่อชายด้านล่างตัวสั้น เวลาที่เราต่อ เราจะเย็บเป็นตะเข็บเข้าถ้ำค่ะ ถ้าหากเราไม่มีจักรโพ้ง เราสามารถใช้วิธีการเดินตะเข็บเข้าถ้ำ งานจะเสร็จเร็ว และที่สำคัญงานจะเรียบร้อยมากค่ะ การม้วนริมชาย ถ้าหากว่าเราต้องการม้วนให้เล็กที่สุด ปลายนิ้วชี้ข้างขวาเราจะต้องลูบผ้าลงก่อนนะคะ แล้วเวลาที่เราพลิกตะเข็บขึ้นไปรอบที่สอง ให้เราเลื่อนลงมาให้เล็กที่สุดค่ะ สังเกตดูมือนะคะ นิ้วชี้จะเป็นตัวล็อกลายไว้ค่ะ มุมเส้นตรง เวลาที่เราพับเย็บ เราจะใช้สันของไม้บรรทัดนะคะ ตะเข็บออกมาจะเป็นเส้นตรงค่ะ เรียบร้อยค่ะ การกุ้นวงแขนเสื้อสองแบบใช้ได้ทั้งด้านนอกและด้านใน หากติดขัดตรงไหนทักถามใต้โพสต์ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่อง dum design เทคนิค เทคนิคเคล็ดลับเกี่ยวกับงานผ้า ขอบคุณค่ะ